พี่มอส
น้องเมร์ก
ลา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 
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่เมอร์กนี่วันนี้เราก็มาเล่น เอ่อ LEGO กันอีกแล้วเนาะ
มัน ใช
นี่มัน่แต่ว่าวันนี้จะพิเศษหนึ่งนึงนะครับเนื่องจากว่าเราได้เครนมาแล้วนี
แอนที่บาแม่ไม่ชี้ให้หนู
่ เออเครนตัวนี้แต่ว่าตัวเครนตัวนี้ มันเป็นเครนหัวลากเนี่ยเออมันเป็นเครนมีล้อนะครับการเคลื่อนที่เนี่ยมันจะไม่ค่อยสะดวกเหมือนเครนขาตั้งนะพี่เมอร์กนะ
ใช่
เครนขาตั้งมันหมุนแล้วยกได้เลย
มันจะเป็นตันตันตันอ่ะ
นี้ก็เลยว่าจะมาเอาตู้ขึ้นเรือกันนะ
อย่า
โอเคครับตอนนี้ก็ที่ร้านเนี่ยก็พร้อมเลยนะครับในการจับตู้นะ
อันนี้พวกพี่พี่นะ
เออนี่
พวกพี่พี่
นี่นะครับอันนี้ก็มีผู้จัดการมีชัยนะ
อันนี้พูดแต่จำพี่ชายอันนี้พี่ดาอันนี้พี่เดิน
ทำที อืม
อันนี้พี่อันนี้พี่พุทธ
อืม
นี่ใคร
พี่อะไรพี่โออะไร
พี่โอเล่
เออ
อันนี้พี่โอเล่
เออเดี๋ยวเราจะเริ่มนะจะเริ่มเอาเทรลเลอร์ของเรานะครับนี
อันนี้พี่ดำอันนี้มันหมากนี่ดาเลน
่ เออ โอเคครับนี่ทั้งสามคันนะเรามีเทรลเลอร์สามคันเลยนะพี่มึงนะพร้อมไหมครับ
ผมอ่ะ
โอเคครับเดี๋ยวเริ่มจากเออพี่ดำก่อนเลยครับอ๋อพี่ดำมาแล้วครับ นี่พี่ดำเข้าลานมาแล้วต่อไปก็คือการจับตู้นะครับหย่อนสายมา หย่อนสายมาดิหย่อนสายมา หย่อนสายมาครับ นี่หย่อนสายมาแล้ว นี่นะครับ อ๋อ ลงมาแล้วครับ ลงมาแล้วลงมาแล้ว ลงมาแล้วเอาลงอีก นี่ครับ
มันพี่เข้า
โอ้ อ่าโอเคครับตอนนี้ก็จับตู้เรียบร้อยอ่ายกตู้ขึ้นครับ โอ้ดูดูดูยกตู้ขึ้นโอ้มาแล้วครับโอ้ยกตู้แล้วทุกคนทุกคน
แต่มันจะช้าหน่อยนะ
คนดู โอเคอ่ายกคอยกคอ เอาละครับเดี๋ยวเดี๋ยวจะให้ส่วนของพี่ดำนะครับกลับรถไปข้างตู้นะครับอ๋อไปแล้วครับโอ้โหรถมาแล้วรถมาแล้ว เอ๊ะตรงไหมครับ โอเคอ่าครับถอยลง
เออ
ลง โอ้ดูลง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 ก็ดิลงดิไม่เป็นไรพี่เมอร์กลงมาก่อน นี่ครับโอ้ค่อยลงค่อยลง ค่อยลงค่อยลงค่อยลงเอาเร็วเร็ว ลงมาดิ โอเคครับลงอีก โอเคครับนี่ตอนนี้หางก็ตู้ถึงหางแล้วครับดึงตู้ขึ้นครับ โอเคครับนี่เครนก็ดึงขึ้นแล้วนะครับ โอ้เรียบร้อยนี่ไงเล่าคนบังคับเครนนะครับนี่เดี๋ยวเดี๋ยวอ่าพี่ดำมารอมารอนะครับค่อยลงท่าครับอ๋อ พี่ดำมาแล้วครับอ๋อ โอเคครับนี่พี่ดำก็มาจอดไว้
จบบ้ามันหมด
นะนี่ครับตอนนี้พี่ดำพี่ดำก็ได้แล้วหนึ่งตู้นะต่อไปใคร ต่อไปใครบังหมัดนะครับ
มันหมด
พี่มามาจับตู้ครับเดินเข้ามา นี่พอโอเค ครับใจลงมาเลย จอดลงไว้ครับจอด จอดลงไว้ครับ เอ้นี่ครับ จอดลงไว้จับตู้นะครับอ่าโอเคครับจับตู้แล้วยกขึ้นครับ โอ้ดูยกครับดูยกครับดู ค่อยๆยกครับค่อยๆยกค่อยๆยก นี่อ๋อนี่ครับตอนนี้บังหมัดก็สตาร์ทเครื่องงอแล้วครับมาแล้วบังหมัดอ๋อ นี่ครับนี่บังหมัดมาแล้ว อ๋อโอ้ยถอยถอยไม่ได้
ฟ้า
นี่ครับนี่บังหมัด
ตั้งแต่นี้
เออ โอเค เอาครับตู้ลง นี่ตู้ลงมาแล้วครับค่อยๆลงมาเดี๋ยวนี้นะครับปอปอปอเราอย่าผางไว้ก่อนครับ นี่ ลงอีกครับลงอีก พอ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  นี่ดูครับอ๋อเดี๋ยวหมุนตู้หน่อย ตู้นะเอาลงมา ลงอีก โอเคครับ
ไม่ใช่ที่นี้แหละ
นี่ตรงล็อกเลยทุกคน นี่แล้ว ตรงล็อกเรียบร้อยแล้วครับอ่ะปลดล็อก ตู้ลงห่างเรียบร้อยครับยกขึ้นครับ นี่เกณฑ์ยกขึ้นแล้วนะครับ อ๋อโอเคครับอ่าต่อไปก็บังหมัดก็ขึ้นรถลงมา บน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  นี่เดี๋ยวครับ
เดี๋ยว
อาบลงมาไปเฉียวคนอีก
พี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยิ้มตามเก็
นี่ เอาละครับบังหมัดก็รอลงท่านะครับนี่บังหมัดมาแล้วเดินหน้าหน่อยครับ อ๋อต่อไปก็เป็นน้าแดงนะครับ
ไม่ได้เป็นกลม
อ๋อโอเคครับน้าแดงก็มาจอดรออยู่ข้างหน้าเรียบร้อยแล้วครับนี่ น้าแดงมาจอดรอเลยนะครับโอเคครับมาจับตู้ครับ โอ้นะครับนี่จับตู้ลงมาแล้ว ลงมาแล้วลงมาแล้ว ลงมาแล้ว โอเคครับ นี่จับตู้ โอเคครับยกตู้ขึ้น โอ้โหดูดูดูเขายกตู้ขึ้นแล้ว นี่ตู้มันหนักนะครับ
เดี๋ยวไม่ใช่มันหนัก หนักมาก
อ๋อ โอเคครับเดี๋ยว
ตามมาเดินได้เลย
อ่าต่อไปครับน้าแดงก็จะขับรถเข้าไปแล้วบา นี่ครับต่อไปก็คือตู้ลงมาแล้วนะครับ นี่ครับตู้อ๋อลงเอ็ก ลงเอ็ก ลงเอ็ก เห็นไหม โอเคครับมาแล้ว นี่ครับอื
เนมเป็ดถนน
ม อ่า ตอนนี้ครับตู้ก็ได้โอ้ดูครับตู้ลงหางสวยเลยครับดู นี่ตู้ได้ลงหางเรียบร้อยแล้วนะครับลงหางเรียบร้อยแล้วขึ้นได้ครับ
ตอนนี้เป็น พี่
นี่ โอเคยกขึ้นไปแล้วโอเคครับต่อไปก็เรียบร้อยครับน้าแดงก็ว้าวครับน้าแดงก็มาแล้วบอล โอเคครับนี่ นอ จอดข้างกันนะครับนี่สามคันสามคันนี้ก็รับตู้เลยนะตู้สั้นหมดแล้วนะเดี๋ยวเราจะไปเอาตู้ขึ้นเรือกันนะครับผม
ใช่อันนี้
โอเคเดี๋ยว ตอนนี้นะครับเราค้างตู้ยาวอยู่ในหางนะไอ้ตู้ยาวอยู่ในลานหนึ่งตู้นะ เดี๋ยวเราจะเอาคันแรกนะครับที่ขึ้นเรือก่อนนะวนๆกลับมารับนะใช่ไหมนะโอเคครับอ่าไปครับไปที่เรือกันนี่ครับก็ได้เวลาเอาตู้ลงท่าแล้วไปพี่มุกไปครับเอาตู้ลงท่าครับไปไป อ่ามาแล้วครับโอ้คันที่สองก็ตามมา โอ้ คันที่สามครับไปแล้วครับอ๋อโอเคครับลงท่าแล้วอ๋อโอเคครับตอนนี้รถแดงก็มาถึงเป็นคันแรกนะครับ ที่จะเอาขึ้นตู้นะครับ โอเค ตอนนี้นะครับทั้งสามคันก็ต่อแถวนะครับ เตรียมตัวยกตู้ขึ้นเรือนะพี่เมอร์กนะ พร้อมยังครับเคน
พร้อมแล้วครับ
โอเคครับอ่ะเคนมา อ่ะเคนครับจับตู้ นี่ครับโอ้คนครับเคนครับ โอเคครับนี่เคนก็ โอเคครับ จับตู้ครับ ตู้แรกนะครับขึ้นเรือ โอเคครับยกตู้ครับ โอ้มาแล้วมาแล้วโอ้ตู้แรกนะครับ นี่คนบังคับคนบังคับโอเคพอพอนี่ครับเดินหน้ามาหน่อยเดินหน้ามาเดินหน้ามาอีกครับอีกครับ อีกครับอ๋อโอเคเอาวางตู้ได้โอ้ โอเคครับตู้แรกมาแล้วขึ้นเรือได้ไหมนี่ ตู้แรกขึ้นเรือแล้วครับดึงขึ้นได้เลย นี่นะครับโอ้หลุดแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวอ่ะ
นี่ดึงตู้ครับ
น้ำแป๊ดเนี่ย
อ๋อ พอก่อนครับ โอเคครับอ่ะน้าแดงครับนี่ครับน้าแดงก็ลงตู้เสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวเดี๋ยวน้าแดงต้องมารับตู้ลานที่ยาวเลยนะไอ้ที่ที่ลานด้วยนะ โอเคครับอ่ะน้าแดงครับไปปู ไปแล้วครับน้าแดง นี่ไปแล้ว อ่ะคันที่สองอู้คันที่สองมาแล้วครับเดินหน้ามาหน่อยเดินหน้ามาหน่อยโอเคครับเดินหน้ามาหน่อยเดินหน้ามาหน่อย เดินหน้าหน่อยครับเดินหน้ามาหน่อย โอเคพอโอ้ตอนนี้เราก็จอดในใน ในตำแหน่งดีมากเลยนะครับเนี่ยนี่เครนครับมือเครนมือเครนนี่อ่าจับตู้ได้ครับลงมา นี่นะโอ้เครนจับตู้ลงมาแล้ว มาแล้วลงมาแล้วลงมาลงมา อ่าโอเคครับยกขึ้นได้เครน นี่ขึ้นมาแล้วครับอ๋อ โอเคอ่าเดินหน้ามาครับพอพอเดินหน้ามา เดินหน้ามาครับเดินหน้ามาเดินหน้าอีก พอพอครับ อ่าลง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  นี่ครับต่อไปคือการตู้ลงเรือแล้ว เอาจนธงแล้ว <laughs> จนธงแล้ว
รถตาร้ายไปนะ
ลงครับลงมาลงมา ขยับก่อนเลยขยับก่อน อ่าเดี๋ยว อ่าลงครับลงลง เอาตู้ครับตู้ตู้ไม่เป็นไรครับ
เอาตัวเอง
ลงมาลงมา โอเคครับพอก่อนครับเดี๋ยวขยับหน่อยขยับหน่อยครับตอนนี้ตู้ก็ลงเรียบร้อยแล้วเอายกขึ้นครับ โอ้โห เออโอเคครับพอพอนี่นะครับส่วนของพี่ดำก็ลงตาเรียบร้อยก็ไปครับมา บังมัดครับบังมัดมาเลยโอ้ นี่ครับบังมัดจะลงตู้สุดท้ายแล้วนะ ต่อไปครับก็เป็นในส่วนของเครนนี่เครนอาเครนเดินหน้ามานะครับเดินหน้ามาเดินพอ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 โอ้โหเครนนี่เครนใจเย็นดิเครนอ่ะโอ้โหแรงเหลือเกินครับเครนอ่ะ เครนแรงเกินไปนะอ่าลงมาครับ นี่นะครับลงมาแล้วลงมาแล้วเครนลงมาแล้ว จับตู้ได้ครับ
นะครับ
เครนก็ติดอยู่บนตู้เรียบร้อยแล้วเอายกขึ้นครับ โอ้ยกแล้ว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 อ่า
นี่
พอครับพอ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  อ่าเดินหน้าครับเดินหน้าเครนเดินหน้ามา เดินหน้ามาครับเดินหน้ามาเดินหน้ามา เดินหน้ามาพอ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 โอเคโอเคลง เอาตู้ลงครับตู้ลงตู้ลง อ่า
เนาะ
อ่าตู้ลงครับตู้ลงตู้ลงตู้ลงนี่ก็เรียบร้อยครับ โอ้โห แรงจัดเจ้าเองกระเด้งเลยนะครับโอเคครับอ่าต่อไปแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเราเหลือตู้ยาวอีกตู้หนึ่งนะ โอเคครับเดี๋ยวให้น้าแดงนะไปรับตู้ยาวอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวไปดูที่ร้านครับ ตอนนี้น้าแดงครับก็มาถึงร้านเรียบร้อยนะครับเพื่อมาเอาตู้นะ
แค่ตัวยาว
อ่าเคนพร้อมไหม
เพราะ
โอเคครับอ่าโอเคเดินหน้ามา นี่ครับเดินหน้ามาก่อนพอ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  ลง ลงเคนลง เอาละครับเคนจับตู้ยาวนะครับเคนลงมาแล้วลงมาแล้ว ปั๊มนะครับ
ดู
อ่าโอเคครับอ่าจับตู้ได้แล้วครับ เงิน โอ้โหโอ้โหเคนไหวไหมเคนไหวไหมครับตู้นี้หนักมาก
ป๊าป๊า
ฮะ
ดูตู้ดิตู้เองเลยอะ
โอ้โหต้องหอยเลยครับโอ้โห
ตู้เองเลยอะ
เออออกก็พอพอพอแรงเดินหน้านะครับ อ่า เดี๋ยวครับมาครับตู้ลงมา เดี๋ยวครับตู้ลง นี่ครับโอ้โหตู้ลงแล้วเบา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 ก่อนครับ โอเคอ่าตู้ลงมาครับ นี่โอ้โหดูครับ ลงมาครับลงมา ลงมาครับลงมาพอ อืมโอเคครับเข้าหางเรียบร้อยแล้ว นี่หางก้างนี่จะง่ายนะเพราะว่าหางก้างมันมี ตัวเขาเรียกว่าตัวตัวรับตัวรับของตู้อยู่นะครับมันก็เลยลงง่ายบางตู้ลงหางแล้วยกขึ้นหน้าเคน โอเคหลุดแล้ว โอเคครับเดี๋ยวเราไปเจอที่หน้านะ อ่าน้าแดงครับลงหน้าครับมา ไปครับโอ้โหน้าแดงขับรถเร็วมากครับรีบครับทำรอบปวดไปครับตอนนี้น้าแดงครับก็มาอยู่ที่ท่าเรือเรียบร้อยแล้วนะครับอ่าเห็นยกพร้อมยกยังครับ
พอแล้วครับ
โอเคครับอ๋อน้าแดงมานะ มาแล้วครับแดงก็มาจอดข้างลำเรือเหมือนเดิมเอาไปชนเรือเขาเจอน้าแดงถอยหลังไป อ๋อ
เรียกเต้นเต้นเต้นหมุน
อ๋อ เอออ๋อ โอเคครับ อ่า เดี๋ยวครับเดินหน้ามาครับเดินหน้ามาเคเดินหน้ามา
อ่า
พอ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  มาครับมามา โอเค
เฮ้ยผู้ชมมีผู้ชมมาด้วย
อ่าโอเคครับอันนี้เดี๋ยวจับตู้ก่อนนะครับใจเย็นใจเย็น โอเคครับจับตู้แล้ว ยกขึ้นได้เลย โอ้โหนี่ เย็นเย็นโอ้ยเฮ้ยเฮ้ย
แม่
อ่าเดินหน้ามาครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอเคครับตอนนี้ก็ยกตู้มาแล้วนะน้าแดงน้าแดงครับไปเลย โอเคครับ โอเคเคนเดินหน้ามา หน้าครับเดินหน้ามา หน้ามาหน้ามา อ๋อ โอเคครับโอเคลง โอเคช้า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  โอเคลงลงครับลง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 โอเคครับตอนนี้อ่ะลงลงลง ตอนนี้ครับเคก็ปล่อยตู้ลงเรือเรียบเป็นเรียบที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
มันตัด
เอ๊ะ เป็นไงครับพี่เมืองวันนี้ภารกิจเราก็เสร็จสิ้นนะ
ได้ชิมชิม
อ่าก็ยกตู้ลงท่านะครับเป็น
มันมีตู้มีสองใบ
ตู้ยาวสามตู้นะ
ต้องมีตู้ยาว
อ่าตู้ยาวสามเออตู้สั้นสามตู้นะครับแล้วก็ตู้ยาวใบหนึ่งนะครับ
นี่เดี๋ยว
โอ้วันนี้ก็สนุกมากเลยนะพี่เมิร์กเป็นคนขับเครนสนุกด้วยนะอ่าโอเคครับวันนี้ก็ฝากกดไลค์นะครับกด subscribe ช่องเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่เมอร์กและก็น้องเมร์กด้วยนะครับโอเคครับคลิปนี้จบแล้วนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับไปเลยครับโอ้วิ่งหนีเลยครับไปครับโอเค
จะไม่รู้นั่นยิ่งอยู่